ถ้าวันนี้ผมบอกคุณว่า ทุกสิ่งที่คุณกำลังเฝ้าฝันถึงในชีวิตนี้ ไม่ว่าจะเป็นความรักที่ลึกซึ้ง การมีเงินทองเพียงพอ หรือแม้กระทั่งความสงบสุขที่แท้จริง มันอยู่ใกล้ตัวคุณมากกว่าที่คิด และคุณสามารถสั่ง ให้มันปรากฏขึ้นได้จริง ๆ ไม่ใช่ด้วยการพยายามควบคุมหรือบังคับอะไร แต่ด้วยการเปลี่ยนแปลงวิธีที่คุณรับรู้ว่าคุณคือใคร นี่คือเคล็ดลับสำคัญที่นักคิดยุคเก่าคนหนึ่ง ได้เผยไว้ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสามเก้า หนังสือเล่มนี้ชื่อ At Your Command หรือแปลตรงตัวว่า อยู่ในคำบัญชาของคุณ เขียนโดย Neville Goddard นักปราชญ์แห่งจิตสำนึก และการสร้างความจริงผ่านพลังของจิตใจ และถ้าคุณตั้งใจฟังจนจบวันนี้ คุณจะได้เข้าใจว่าทำไม สิ่งที่คุณเป็น คือสิ่งที่คุณมี และวิธีการที่จะทำให้สิ่งที่คุณอยากเป็น กลายเป็นความจริงในชีวิตของคุณอย่างง่ายดายที่สุด ทำไมชีวิตยังไม่เปลี่ยนทั้งที่พยายามเต็มที่ ก่อนอื่นคุณเคยรู้สึกไหมว่า คุณพยายามแล้วพยายามอีก แต่ชีวิตยังไม่เปลี่ยนไปตามที่ใจคุณหวัง เหมือนความฝันของคุณยังคงลอยอยู่ไกลเกินเอื้อม สิ่งนี้ไม่ใช่เพราะคุณโชคร้ายหรือขาดความสามารถ แต่เป็นเพราะคุณกำลังพยายามผิดจุด NevilleGoddard บอกว่า พลังที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่คุณทำ แต่มันอยู่ที่สิ่งที่คุณรู้สึกและเชื่อในใจลึกๆ และทั้งหมดนี้เริ่มต้นจากประโยคเดียวที่คุณพูดกับตัวเองอยู่ทุกวัน นั่นคือคำว่า I am I am คืออะไร พลังสร้างสรรค์ของจักรวาล คำว่า I am หรือในภาษาไทยคือ ฉันคือ ไม่ใช่แค่คำพูดธรรมดา แต่มันคือการรับรู้ตัวเองอย่างลึกซึ้ง เป็นจุดกำเนิดของการสร้างทุกสิ่งในชีวิตคุณ เนวิลบอกว่า I am คือพลังสูงสุด เป็นตัวแทนของพระเจ้าภายในตัวคุณ สิ่งที่คุณเติมคำต่อท้าย I am ในใจ และรู้สึกอย่างแท้จริง จะกลายเป็นความจริงของคุณทันที เช่น ถ้าคุณบอกตัวเองว่า I am successful พร้อมความเชื่อและความรู้สึกมั่นคง ชีวิตคุณจะเริ่มสะท้อนความสำเร็จนั้นออกมา หลักการ expression หรือการแสดงออก ทุกสิ่งเกิดจากจิตสำนึก หลักการนี้คือหัวใจของหนังสือ สิ่งที่คุณเห็นในชีวิตนี้ คือผลลัพธ์ของสิ่งที่คุณรับรู้ในจิตใจของคุณ ไม่ใช่แค่คำพูด หรือแค่การขอร้อง แต่เป็นการรับรู้ตัวเองว่าเป็นสิ่งนั้นจริง ๆ ในจิตใจ หากคุณต้องการความรัก คุณต้องรู้สึกและรับรู้ว่า ฉันคือคนที่ได้รับความรักนั้นแล้ว ถ้าคุณต้องการความมั่งคั่ง คุณต้องรู้สึกและรับรู้ว่า ฉันคือคนที่มั่งคั่งแล้ว ไม่ใช่แค่คิดหรือหวังเท่านั้น แต่ต้องรู้สึกอย่างลึกซึ้งและแน่วแน่ วิธีปฏิบัติ เข้าไปในความเงียบและทำภายใน เนวิลแนะนำให้เราหยุดพูดกับคนอื่นเกี่ยวกับความปรารถนาของเรา เพราะเมื่อคุณบอกใคร คุณก็เปิดช่องให้ความกลัวและความไม่แน่ใจของพวกเขา สะท้อนกลับมา ดังนั้นคำสั่งสร้างชีวิตต้องทำในที่ลับ เงียบๆและเป็นส่วนตัว ฝึกจินตนาการและรู้สึกว่า ฉันคือสิ่งที่ฉันปรารถนาแล้วในใจ อย่างสงบและมั่นคง นี่คือขั้นตอนที่ไม่ต้องทำอะไรมาก แค่อยู่ในความรู้สึกนั้นเท่านั้นเอง จิตสำนึก ความรู้สึก และการปรากฏตัวของสิ่งที่ต้องการ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการรู้ว่า สัญญาณและเหตุการณ์ในชีวิตจะตามมาหลังจากที่คุณเปลี่ยนจิตสำนึกและความรู้สึกของตัวเองแล้ว เสมอ ไม่ได้มีสัญญาณมาก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนใจ แต่กลับกัน คุณต้องเปลี่ยนภายในก่อน แล้วสิ่งที่คุณต้องการจะปรากฏออกมาภายนอก ดังนั้น ฝึกรู้สึกเหมือนคุณได้สิ่งนั้นแล้วจริงๆ ปล่อยวางความสงสัย และเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณรู้สึก แล้วให้ชีวิตตอบสนองกลับมาเอง ปล่อยวางความเชื่อเก่า เนวิลเตือนว่า หากเราพยายามสร้างสิ่งใหม่ในชีวิตด้วยความคิดเก่า หรือความเชื่อเดิมๆ ก็เหมือนกับใส่น้ำองุ่นใหม่ลงในขวดเก่า ขวดจะระเบิด หมายความว่าเราต้องเปลี่ยนวิธีคิดและความเชื่อใหม่อย่างแท้จริง อย่าเอาความกลัว ความสงสัย หรือความจำกัดเดิมๆ มาผสมในจิตใจของเราอีกต้อง ให้พื้นที่กับความเชื่อและความรู้สึกใหม่ ที่สอดคล้องกับสิ่งที่ต้องการจริงๆ สัญญาของจิตสำนึก เนวิลใช้ตัวอย่างจากพระคัมภีร์ เพื่ออธิบายว่า พลังแท้จริงไม่ได้มาจากใครภายนอก แต่เป็นจิตสำนึก I am ที่ส่งพลังออกมา เมื่อคุณยืนยัน I am ด้วยความรู้สึกมั่นคงแล้ว สิ่งที่ต้องการจะส่งผ่านคุณออกไปสู่โลกภายนอกเอง นี่คือสิ่งที่เรียกว่า ความลับของการสร้างความจริงอย่างแท้จริง ไม่ใช่แค่ขอพระเจ้า แต่เป็นการเป็นตัวแทนของพลังนั้นเอง คุณสามารถจำได้สั้นๆ ง่ายๆ ตามขั้นตอนเหล่านี้ หรือถ้าไม่อยากจดเอง เข้ามา Copy จาก description ที่เราเขียนไว้ให้ได้เลย หนึ่ง ปิดประตูภายนอก อย่าเล่าแผนความปรารถนาให้ใครฟัง สอง เข้าสู่ความเงียบภายใน หาพื้นที่สงบเพื่อทำสมาธิหรือจินตนาการ สาม รู้สึกและรับรู้ว่า ฉันคือสิ่งที่ฉันปรารถนาแล้ว ใช้ความรู้สึกเต็มเปี่ยมและมั่นคง สี่ ปล่อยวางความสงสัยและความกลัวเก่า แทนที่ด้วยความเชื่อมั่นในพลัง I am ห้า รอรับผลลัพธ์จากชีวิต สัญญาณและเหตุการณ์จะตามมาอย่างเป็นธรรมชาติ ปิดท้ายการสรุปจากผู้เล่า ตอนนี้คุณรู้แล้วว่า พลังที่แท้จริงอยู่ที่ไหน และทำอย่างไรให้ชีวิตเปลี่ยนไปในทางที่คุณต้องการ At Your Command ไม่ใช่หนังสือเก่า แต่เป็นคำสอนที่ทรงพลังและเป็นอมตะ เริ่มต้นวันนี้ด้วยการพูดกับตัวเองอย่างชัดเจนว่า I am แล้วตามด้วยสิ่งที่คุณปรารถนา และรู้สึกถึงมันอย่างเต็มหัวใจ แล้วคุณจะได้พบว่า โลกจะเริ่มเปิดประตูใหม่ให้คุณเอง ชีวิตในฝันไม่ได้ไกลเกินเอื้อม มันรอให้คุณ สั่ง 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 ขอให้ทุกคนมีชีวิตที่ปรารถนาครับ